ครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้เราก็มาดูเบ็ดกันนะครับหลังจากที่เราได้ปักไปเมื่อวานนะครับแล้วก็เมื่อคืนแล้วก็ได้มาดู วันนี้เราจะมาดูผลตอนเช้านะครับอ้าวหลังแรกครับมาดูกันหน่อย หลังแรก ยังนิ่งอยู่นะครับไม่น่าจะถูก <laughs> อาการแบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรอ้าว เหมือนดูจากลักษณะเหยื่อแล้วเหมือนจะ โดนแล้วก็หลุดนะครับ เราไปดูหลังต่อไปครับอันนี้เสียบไว้ก่อนตรงนี้นะครับ หลังต่อไปอยู่ตรงไหนเราไปดูกัน โอ้ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ เบ็ดอย่างนี้ยังไงเนาะ โอ้ ถูกหรือไม่ถูกเนี่ย ต้องดูหญ้าก่อนนะครับเป็นยังไง ติดหญ้านะครับ โอ้ดึงดึงดึงถูกครับถูกครับ ปลาดุกครับปลาดุกครับ ตัวแรกอุ้ย ผมต้องก้มนิดนึงครับถ้าไม่ก้มนี่ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นคลองนะฮะ ดึงขึ้นมาครับ ติดตรงไหนเนี่ย มาครับ โอเคนะฮะ ปลาดุกครับตัวแรกของเช้านี้ครับเป็นปลาดุก เราจะปักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็เดินไปดูหลังอื่นก่อนนะครับ โอเคนะครับเราไปดูกัน หลังต่อไป ทางนี้ก็เหมือนจะนิ่งนะครับเดินไปดูก่อนว่าถูกหรือเปล่า เอาไม่ถูกครับ ไปดูต่อไปครับ ขึ้นมาเสียบไว้ก่อนนะครับ ทางนี้ก็เหมือนจะนิ่งนะครับ ไม่น่าจะถูกครับถ้าเป็นแบบนี้ อ้าวก็ไม่ถูกตามคาดนะครับตามที่เราได้เห็นภาพเมื่อกี้นะครับ ไปดูกันต่อไปครับ ไม่ถูกครับ มาดูอีกหลังต่อไป ตรงนี้อ๋อตรงนี้เอาขึ้นไปแล้วนะครับเมื่อวาน น่าจะอยู่บริเวณนี้โอ้เห็นดิ้นเลยครับ เอาแล้วครับ <laughs> แบบนี้มีลุ้นครับ โอ้โหโอ้โห ปลาอะไร น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ นี่ครับ ปลาดุกครับปลาดุกครับอ๋อขึ้นมาแล้วครับ ตัวที่สองของเช้านี้ครับ ตัวที่สองครับเช้านี้ หาที่เสียบไว้ก่อนครับ ปลาดุกครับ เราไปดูกันต่อไปครับ หลังนี้เป็นไงครับนิ่งครับ ไม่ถูกเลยครับ ขึ้นมาครับ ไปดูอีกสองหลังครับฝั่งด้านนี้ อันนี้นิ่งอย่างนี้ ไม่น่าจะถูกนะครับ โอ้ เหมือนจะแน่นด้วยนะครับ ไม่ถูกครับตามคาดครับ ไปดูอีกหลังหนึ่งครับอยู่ด้านนู้นครับ นี่ก็นิ่งๆครับไม่น่าจะโดนไม่น่าจะถูก โอ้ยไม่โดนครับผม เหยื่อหมดด้วยเอาเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็ฝั่งด้านนี้เราจะได้2ตัวนะครับเป็นปลาดุกทั้งสองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งที่เหลือด้านนี้กันต่อนะครับมาเริ่มหลังแรกกันเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นิ่งๆแบบนี้ ไม่น่าจะโดนนะครับ เหยื่อหมดครับ ขึ้นมา ที่สองครับอยู่ตรงคลองครับ ก็ไม่น่าจะโดนครับ เหยื่อก็หมดนะฮะ ปักไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการทีหลังนะครับ ไปดูกันต่อไปครับ ตรงนี้ครับ ก็นิ่งๆอยู่นะครับไม่น่าจะโดนไม่ถูกครับ ทางด้านนี้ครับสลับกันไประหว่าง คลองและก็ทุ่งนานะครับ ทุ่งนานี่ก็ยังนิ่งนะครับ ไม่น่าจะโดนไม่โดนครับ ไม่ถูกเลย ไปครับก็มาที่คลองอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็ ไม่น่าจะโดนครับ เหมือนจะโดนแล้วหลุดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปครับ นี้ครับ อุ้ย ไม่โดนครับ เอาละครับดูกันต่อไปครับ หลังนี้เป็นยังไง ก็ไม่โดนครับ ก็ยังเหลืออีกครับ ตรงนี้เป็นยังไงเงียบๆ ไม่เคลื่อนไหว <laughs> ไม่โดนครับ ไม่ถูกไม่ถูก สลับกลับมาที่ทุ่งนาของเรา บริเวณทุ่งนาเนี่ยรู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะครับ <coughs> ไม่ถูก ฝั่งด้านนี้ครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะโดนนะครับเนี่ย <coughs> หลุดไปแล้ว ผ่านมา หลายหลังแล้วนะครับยังไม่โดนสักหลังเลยนะครับฝั่งด้านนี้ หรืออาจจะได้แค่2ตัวเช้านี้โอ้ย ไม่โดน ก็ดูกันต่อไปครับ แล้วก็มาหลังนี้ นิ่งๆ เอาโอ้ดึงเลยครับ เอาแบบนี้ก็โดนสิครับปลาอะไรครับ โอ้ขึ้นมาแล้ว ปลาอะไรครับเนี่ยปลาดุกครับตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ เหลืองเลยนะครับเป็นปลาดุกนาครับปลาดุกบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปครับหลังจากที่ ถูกปลาดุกแล้วครับน่าจะตัวที่3นะครับเช้านี้ ด้านนี้ครับ นิ่งๆก็ไม่โดนไม่ถูก เสียไว้ครับ ดูฝั่งด้านนู้นต่อครับ เบ็ดนิ่งๆซึ่งไม่น่าจะถูก ไม่ถูกนะครับเป็นไปตามที่เราคาด ดูอีกต่อไปครับตามไปดูครับ อันนี้ก็นิ่งๆครับ ไม่ถูก ทีนี้เราก็จะไปดูฝั่งที่อยู่ติดกับทุ่งนานะครับ โอเคครับก็มาถึงตรงนี้ครับไปดูตรงนี้กันหน่อยครับ หลังแรกก็นิ่งซะแล้วครับไม่โดน นิ่งเลยนะครับไม่ถูกครับ ไปดู หลังที่สองต่อไปครับ บรรยากาศนี้ต้องบอกว่าเย็นๆสบายๆครับสไตล์บ้านเรานะครับ อากาศเย็นสบายลมพัดมานะครับไม่ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรครับ <laughs> ไม่ต้องรีบร้อนรถจะติดหรือเปล่าแต่ตรงนี้ เย็นสบายนะครับ ไม่มีมลพิษ เอาเรามาดูหลังแรกครับ ตรงนี้ครับนิ่งครับ ไม่โดนครับ หอยเยอะครับหอยอาจจะกินเหยื่อไป จนกว่าจะมีปลามาเห็นนะครับ ก็เลยไม่ถูกครับ หลังนี้ครับก็นิ่งนะครับ ไม่โดน หลังนี้ครับ นิ่งๆอยู่นะครับ ไม่โดนเลย ไปดูฝั่งด้านนู้นครับไปดูกันต่อ นี้ก็นิ่ง ตรงนั้นก็นิ่งซึ่งคาดว่าไม่น่าจะ ถูก ดึงขึ้นมาก็เป็นไปตามคาดก็ไม่ถูกครับ อันนี้แหละครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่ถูก วกกลับมาด้านนี้ครับ โอ้ เห็นไหมครับเบ็ดลอยอย่างนี้แสดงว่า น่าจะถูกแล้วก็แบบ หลุดไปนะครับน่าเสียดาย อันนี้ก็ไม่น่าจะโดนนะครับไม่นิ่งไม่ดิ้นเลย ต่อไปครับ ฝั่งด้านนู้นยังเหลือ อันนี้ครับ โอ้ ไม่ถูก อันนี้ก็ไม่ถูกสังเกตเห็นนะครับว่ามีหอยเยอะนะครับก็อาจจะเป็นหอยที่ กินเหยื่อนะครับแล้วก็ ไม่ถึงปลามาครับ ปลามาแล้วไม่เห็นเหยื่อก็เลยไม่ได้กินแล้วก็สังเกตนะครับจะมี ข้าวที่แหว่งๆตรงนั้นคือหอยเชอรี่ซึ่งเป็นศัตรูของข้าวนะครับ วิธีการกำจัดหอยเชอรี่ของผมก็ คือเอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับ ตอนนี้เขากินไปก่อนนะครับ ไปหมักพอได้ปุ๋ยมาแล้วเราก็มาใส่ข้าวอยู่ดีนั่นแหละนะครับอ้าว ฝั่งนั้นนู้นดึงครับโอ้โหหลังสุดท้ายของเรา เป็นความหวังของเราวันนี้ครับ ผมนึกว่าจะไม่โดนแล้วนะครับ โอ้มาแล้วครับนี่ครับ ปลาดุกครับวันนี้หลังสุดท้ายในเช้านี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ดแล้วก็ไปสรุปกันหน่อยนะครับเช้านี้ ครับก็ฝั่งด้านนี้ได้มา2ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะไป สรุปกันนะครับว่าเช้านี้ เราได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เป็นปลาดุกนะครับไม่ใช่ส่วนใหญ่เลยครับ <laughs> ทั้ง2ตัวนี้เป็นปลาดุกครับไม่ใช่ส่วนใหญ่นะฮะเอาเราไปรวมกันทางนู้นครับ เอานะครับสรุปผลงานเช้านี้ก็จะได้4ตัวด้วยกันครับเป็นปลาดุกนะครับทั้ง4ตัวเลยนะครับก็ ขนาดก็ตามที่เห็นนะครับกำลังพอดีพอดีนะครับย่างน่าจะ กำลังอร่อยนะครับนี่ครับ โอเคครับก็สรุปตอนเช้านี้เราได้ปลาดุก4ตัวซึ่งก็น่าจะพอที่จะทำกับข้าว นะครับสำหรับการปักเบ็ดแบบบ้านๆนะครับ ตามคลองแล้วก็ตามนาแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกทีหลังจากที่เราได้มาปักเบ็ดกันอีกในครั้งต่อไปนะครับเช้านี้ก็สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ